เอาละขอโอกาสหลวงปู่ อันนี้หลวงปู่ท่านโปรดพวกเรา ท่านโปรดพวกเราสอนพวกเรา แต่บางท่านบางคนเนี่ย อาจจะไม่ชำนาญในภาษาลาว ฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจ จับต้นชนปลายไม่ถูก คือหลวงปู่ท่านสอนพวกเรา เบื้องต้นจับใจความได้ว่า หน้านี้เป็นหน้าฤดูกาลพรรษา พระภิกษุสามเณร ก็รวมกันอยู่เป็นจำนวนมาก ส่วนญาติโยมก็ถือว่า เป็นฤดูกาลจะต้องเอาจริงเอาจัง อันนี้จึงได้มารวมตัวกันมากมาย แต่ถ้าถึงหน้าแล้ง เลยจากฤดูกาลพรรษาไปแล้ว ความเอาใจใส่ก็น้อย ปริมาณก็น้อย และมันแตกต่างกันยังไงมากก็น้อย คือตามธรรมดาวิสัย ของสามัญชนเนี่ย มักจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่ง เมื่อหมู่คณะมากปริมาณมาก การบำเพ็ญการปฏิบัติ มันเกิดความคึกคัก แค่ปริมาณน้อย พระภิกษุสามเณรน้อย แม่ขาวนางชีน้อย และคณะพวกเราน้อยนั้น การประพฤติปฏิบัติก็ไม่คึกคัก เหมือนปริมาณมาก เพราะอะไรหมู่มากมันลากไป ยิ่งมากก็ยิ่งทำให้พวกเรานี่เกิดความคึกคัก ท่านว่าอย่างนั้น ฤดูกาลที่จะต้องออกพรรษานี้ ท่านบอกว่าจวนเต็มทีแล้ว เหลืออีกวันธรรมสวนะเดียว หรือวันพระเดียวเท่านั้น ก็จะออกพรรษาแล้ว หลวงปู่ท่านเตือนว่าอย่างนั้น ตอนนี้ให้รีบเร่ง ให้รีบพยายามเถอะ ออกพรรษาแล้ว ต่างคนต่างก็มีภาระหน้าที่ จะต้องประกอบไปนู่นบ้างอันนี้บ้าง พระภิกษุสามเณร ก็มักจะออกไปจาริกแสวงหาธรรมะ ในสถานที่ต่างๆ ปริมาณจะน้อยลง ความคึกคักจะหมด ตอนนี้อยู่ในฤดูกาลพรรษา เหลือเวลาน้อยเต็มที ความคึกคักยังสมบูรณ์อยู่ ก็ให้รีบเสีย ให้รีบทำ ท่านว่าอย่างนั้น และก็อีกอย่างหนึ่ง ท่านก็มาสอนอีกว่า บัดนี้ ก็ได้ครูบาอาจารย์ อาตมาก็ไม่ได้พูดถึงตัวเองหรอก เพราะท่านพูดถึงตัวเอง อาตมาก็จะพูดถึงนี่แหละ พระเดชพระคุณหลวงปู่นี่แหละ ท่านก็อุตส่าห์เสียสละ ทิ้งยากทิ้งโยง ผู้มีบุญคุณต่อท่าน เพราะท่านอยู่บ้าน ทันสมัยมานาน ญาติโยมก็มีพระคุณกับท่านมาก เอาอกเอาใจท่านมาก จัดอาหารถูกปากถูกคอเป็นอย่างมาก คนอยู่ด้วยกันนานๆ ก็ย่อมรู้จักนิสัยกัน ก็พยายามโอนอ่อนหากัน มีการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เป็นที่พออกพอใจ และท่านก็อยากจะอยู่ใกล้ชิด เป็นการสนองญาติโยมผู้มีพระคุณ ก็เหมือนพวกเรานี่แหละอยู่ด้วยกันนี่ การอยู่ด้วยกันมานาน ก็มีพระคุณต่อกัน ความมีพระคุณต่อกันนี่แหละ ทำให้พวกเราจากกันได้ยาก อย่าว่าแค่ปัจจุบันเลย เราตายไปนี่เราจะหนีกันได้ยังไง หากในเมื่อเราสร้างความดีเกี่ยวพัน หรือเกี่ยวโยงขนาดนี้เราหนีไปไม่ได้หรอก จะต้องเกี่ยวข้องกันอยู่ ในเมื่อเรามามองหลวงปู่ก็เช่นกัน ท่านก็มีความเกี่ยวข้อง กับญาติโยมบ้านทันสมัย ท่านก็มีความเป็นห่วงเป็นใย อยากจะอยู่ใกล้ชิด อยากจะสนองพระคุณ ด้วยการนำพาปฏิบัติ ด้วยการอบรมสั่งสอน ด้วยการพาสร้างถาวรวัตถุ อันเป็นสิ่งที่พึ่งพาอาศัยในการบำเพ็ญนั้นๆอันนี้เป็นธรรมดา แต่นี้ท่านจากสถานที่ดังกล่าวมาที่นี้ ก็เป็นบุญมหาศาล พวกเราก็ได้ที่พึ่ง ได้หลัก ชัย ได้ล่มโพล่มไทรใหญ่ ก็ดีแล้ว อันนี้ดีที่สุด อันนี้น่าปลื้มใจ และอีกอันหนึ่งท่านก็บอกว่า ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ ที่มีคุณธรรมนั้น ท่านล่วงลับไปจวนจะหมดแล้ว ก็ยังเหลือพวกเราผู้น้อย กำลังแก่ขึ้นมาแทน เป็นครูบาอาจารย์ขึ้นมาแทน ก็นับว่าท่านบอกว่านับว่าพวกเราก็มีโชค เพราะมีหมู่คณะครูบาอาจารย์ มาประพฤติปฏิบัติอยู่ตรงหัวกระไดของพวกเรานี้ ก็ถือว่าพวกเรามีโชคมีลาภ ถ้ามิฉะนั้น ก็เช่นดุจในทั่วไป ในทั่วไปหมายความว่าไง บางคนบารมีไม่ได้เกี่ยวข้องเราเลย แม้แต่ได้ยินชื่อก็เกลียด เพราะบางคนมีเวรซะด้วย ได้ยินชื่อก็เกลียดเห็นหน้าก็เกลียด ได้ฟังคำพูดก็เกลียด กิริยาการต่างๆที่แสดง ไม่เป็นที่ถูกถูกโฉลกเขาเลย แต่เขาเกิดไปชอบที่ไหนล่ะ ลือสีลิงดำนู่นน่ะ อาจารย์ไพบูลย์อยู่นู่นน่ะพะเยานู่น หลวงพ่ออาจารย์มหาบัวนู่น หลวงพ่อเจ้าคุณศรีมหาวิโลนุ่น หรืออื่นๆมากมาย พวกท่านทั้งหลายเหล่านั้น ก่อนจะได้ฟังธรรมะ ต้องลงทุน ด้วยเงินด้วยทอง ต้องลงทุนด้วยการเวลา เสี่ยงต่ออันตรายมาก บุกด้นจนกว่าจะถึงสถานที่ที่ของครูบาอาจารย์ ที่พวกท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีบารมีเกี่ยวข้องกัน แต่สำหรับพวกเราเนี่ยได้เปรียบ ครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวข้องบารมีนั้น มาอยู่ตรงหัวบันไดนี่ซะแล้ว พวกเราลงมาก็เจอเลย ลงทุนน้อย เสียสละเวลาน้อย เสี่ยงต่ออันตรายน้อย จึงเรียกว่าพวกเราผู้มีโชคสะดวก ในการมาศึกษาธรรมะปฏิบัติท่านว่าอย่างนั้นนะนะอืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านก็สอนว่า พวกเราต้องภาวนากันจริงๆอย่าทำเล่น ในเมื่อพวกเราได้ครูได้อาจารย์ และพระกรรมฐานผู้ปฏิบัติ มาอยู่ที่นี่ใกล้ๆพวกเรานี่แล้ว พวกเราอย่าประมาท ถ้าพวกเราประมาท การประพฤติปฏิบัติไม่ได้ผล พวกเราก็มักจะตีตัวเองท่านว่างั้น เราหมดบุญหมดกุศลนะมั้ง ไม่มีบุญมีกุศลจะได้ธรรมะละมั้ง เป็นบุคคลที่ไม่ควรตรัสรู้ละมั้ง ทำให้ศรัทธาเสื่อม ท่านว่าอย่างนั้น ทำให้ศรัทธาเสื่อม แล้วก็ท้อถอยตัวเองเลิกตัวเองไม่ประพฤติปฏิบัติ กลายเป็นบุคคลโมฆะ ไม่คู่ควรที่เราเกิดมาพบพระพุทธศาสนา แล้วแถมยังได้เป็นมนุษย์ด้วย และไม่ได้ครูอาจารย์โมคณะ ผู้มีบารมีเกี่ยวข้องกันมาด้วย เราเอาไม่จริงไม่จังไม่ได้ผลโอ้โหนี่น่าเสียดายขนาดไหน น่าเสียดายขนาดไหนคิดดูสิมันน่าเสียดาย เพราะนั้นขอให้เร่งความเพียร ทำให้มากเจริญให้มากพระพุทธเจ้าท่านว่า ภาวิตาปุหุลีกตาทำให้มากเจริญให้มากเร่งรัดเข้า ข้อวัดข้อปฏิบัติ ที่ครูบาอาจารย์สอนนี้ถูกแล้ว เพราะครูบาอาจารย์ที่ครูบาอาจารย์ไปจำลองมานั้น ท่านเป็นองค์อรหันต์ ได้แก่หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาท่านเป็นพระอรหันต์แท้ แท้ไม่มีสงสัยเลย ท่านดำเนินตัวของท่าน ไปสู่ความสำเร็จหมดจด ไม่มีกิเลสไม่มีภพของจิต ซึ่งพวกเราควรยักควรรับ หรือรับรองท่านว่าเป็นพระอรหันต์ ปฏิปทาที่ท่านปฏิบัตินั้นท่านเฟ้นไว้อย่างดีแล้วมาสอนพวกเราเป็นแนวทางปฏิบัติ หลวงพ่อหรืออาจารย์ที่นี้ก็ได้กุยทางให้พวกเราแนะแนวปฏิบัติแล้วเป็นอย่างดี เมื่อไม่กี่วันนี้มีโอกาส ได้เข้าไปเทศที่กระทรวงศึกษา พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณศรีวิสุทธิกวี ท่านก็ให้บรรยาย ก็อธิบายให้ท่านฟังว่านี่ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณสมัยก่อน มักจะตำหนิโจมตีพระกรรมฐานของเรา แต่ว่าไปนิยมพวกที่ดำเนินวิปัสสนาบอกว่าการดำเนินสมถะอย่างนี้ไม่เป็นไปเพื่อความสำเร็จ แต่ผู้ดำเนินวิปัสสนาต่างหาก ซึ่งสามารถเป็นไปเพื่อความสำเร็จได้ ไปเทศข่าวเสร็จแล้วก็ได้เตือนเจ้าคุณว่าท่านเจ้าคุณสอนผิด ไม่ถูก ท่านเจ้าคุณเรียนมาถึงเก้าประโยค ทำไมท่านเจ้าคุณไม่เข้าใจล่ะน่าจะเข้าใจ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า หากบุคคลผู้ใดดำเนินอยู่ในมรรคแปดตามขั้นตอนของมรรคแปด ผู้นั้นมีโอกาสเป็นอริยบุคคลได้ เขตใดแดนใด ยังมีผู้ประพฤติปฏิบัติ ตามมรรคแปดอยู่ เขตนั้นหรือแดนนั้นย่อมไม่ว่างจากอริยชน พระพุทธเจ้าเทศอย่างนี้ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์มรรคแปดได้แก่อะไร ไอ้ส่วนเราว่ากันสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปอะไรต่างๆเหล่านั้น มันยาว พระพุทธเจ้ารวมแล้วมรรคทั้งแปดย่นลงมาได้สาม คือศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญานี่เป็นหลัก ถ้าผู้ใดเจริญตามมรรคแปดคือศีลสมาธิปัญญาอยู่ ผู้นั้นย่อมมีโอกาสได้เป็นอริยชน อย่างต่ำแต่โสดาขึ้นไป มีโอกาสได้เป็นแน่ พระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นนะ อันนี้ก็เตือนเจ้าคุณศรีว่าอย่างนั้นเพราะนั้นท่านลืมแล้วเหรอ ท่านเรียนมาเก้าประโยคลืมแล้วหรือยัง ถ้าไม่ลืมท่านหันมาคิดใหม่สิ ผมพูดอยู่เวลานี้ถูกไหม ศีล เป็นพื้นฐานของสมาธิ สมาธิจะต้องปลูกลงที่ศีล ในเมื่อสมาธิอบรมดีแล้ว ปัญญาย่อมเกิด เหมือนต้นทุเรียนสักต้นหนึ่งว่าอย่างนั้นเถอะ เราประกอบโดยกรรมวิธี หาสถานที่ปลูกที่เหมาะที่ควร พื้นฐานต้องมีดินดี ขุดหลุมตีหลุมให้ดี <coughs> ปลูกทุเรียนลงไป ให้ปุ๋ย รดน้ำพรวนดิน ดูศัตรู ที่มันจะเกิดขึ้นมาเจาะ พยายามรักษาอยู่เสมอให้ถูกต้องตามกรรมวิธี ทุเรียนต้นนั้นเมื่อเติบโตขึ้นมาเขาก็ออกดอกออกผล ให้เราได้รับ แต่ทุเรียนต้นนี้อย่าลืมต้องมีพื้นดินที่ดี มีปุ๋ยเป็นสิ่งรับรอง พรวนดินให้น้ำที่ถูกต้องตามกรรมวิธี แล้วทุเรียนต้นนี้ก็งอกงามชั้นใด ศีล เหมือนพื้นฐานสถานที่จะปลูกซึ่งทุเรียน ต้นทุเรียนเสมือนศีลต้นทุเรียนเสมือนสมาธิปลูกลงไป ส่วนดอกออกผลได้เกิดขึ้นมาจากทุเรียนนั้นได้แก่ปัญญา เพราะนั้นปัญญาเราไม่ต้องไปสร้างเขา พอเรารักษาศีลดี ปลูกฝังสมาธิลงดี อบรมศีลสมาธิให้สมบูรณ์ ปัญญาเป็นตัวดอกตัวผล ไม่จำเป็นจะต้องไปอบรมอีก ถ้าผู้ใดบอกว่า พื้นที่ปลูกดีแล้ว ทุเรียนปลูกลงไปดีแล้ว บำรุงดีแล้ว ต้องไปบำรุงลูกทุเรียนนั่นมันก็ไม่ถูก ขอให้บำรุงต้นบำรุงแม่ รักษาศัตรูพืชให้ดี ทุเรียนจะก็ต้องออกมางอกงามชั้นใด ในเมื่ออบรมศีลดีแล้วสมาธิปลูกดีแล้วปัญญาย่อมเกิด เปรียบเหมือนพี่เลี้ยงประคองเด็กอ่อน พี่เลี้ยงเป็นคนดีประคองเด็กอ่อน ในเมื่อเด็กมันเจริญตามวัย เด็กก็ต้องบรรลุนิติภาวะตามวัย เด็กเล่นสิ่งที่ไม่ควรเล่นก็เลิกไป ก็ไปเล่นอย่างอื่นก็เลิกไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง บุคคลที่มีอายุแล้วเรียกว่าผู้บรรลุนิติบรรลุนิติภาวะแล้ว การเล่นเหมือนเด็กนั้นจะไม่มี ก็ต้องมีการดำเนินใช้สติปัญญาวิเคราะห์ ถึงการประกอบอาชีพต่างๆ จะเป็นไปเพื่อผลประโยชน์กำไรยังไงบ้าง อันเนี้ยก็เหมือนกันบำรุงแล้วก็เกิดขึ้นมาพอโตขึ้นมาแล้วก็ค่อยฉลาด เนื่องจากประสบการณ์การได้เห็นได้ยินได้ฟังมันก็เกิดความฉลาด ฉันใดศีลสมาธิปัญญา ในเมื่ออบรมดีแล้วนั้น เราจะต้องหลุดพ้นจากกิเลส ทั้งตัวหยาบตัวกลางตัวละเอียด กิเลสตัวหยาบๆคืออะไรโลภโกรธหลง เราก็ชำระด้วยศีลนะสิ ชำระด้วยศีลนะสิ ความโลภจะเกิดขึ้น เราก็มีศีลเป็นเครื่องประกันอยู่นี่ไม่ต้องไปขโมยของใครนี่ และก็มีให้ทานบริจาคเป็นเครื่องประกอบชำระความคิดตนีด้วย โลภความโกรธนะมีศีลประกันอยู่เราก็รุนแรงลงไปไม่ได้ นะ แล้วก็ความหลงไหลต่างๆนั้นก็เราก็กัน กิเลสอย่างหยาบหยาบหยาบเนี่ยความโลภความโกรธเนี่ยเราจะต้องป้องกันด้วยการรักษาศีล กิเลสอย่างกลางคือตัวนิวรณ์ กามฉันทะทะพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจะกุกจัก จะต้องชำระด้วยสมาธิ แต่นิวรณ์มันสำคัญนะกามฉันทะตัวนี้ร้าย พยาบาทมันก็ร้าย ถีนมิทะมันก็ร้าย อุทธัจจะกุกุจจะศีลพัตตปรมาสมันร้ายทั้งนั้นแหละ เออ ว่างั้นเถอะเพราะนั้นจะชำระด้วยสมาธิ ส่วนกิเลสชั้นละเอียดคืออนุสัยสิ่งที่มันนอนเนื่องอยู่ในสันดานนั้นต้องชำระด้วยปัญญา เพราะนั้นก็ขอให้พวกเราทุกท่านตั้งใจประพฤติปฏิบัติ อาจารย์เตือนเจ้าคุณศรีเจ้าคุณศรีก็มารับรองว่า ดำเนินอย่างอาจารย์เนี่ยไม่ผิดถูกต้องเปี้ยสมัยก่อนผมตำหนิจริงแต่เวลานี้ผม จะต้องชมท่านอาจารย์ตลอดเวลาว่า ทุกอย่างที่ท่านอาจารย์ทำนี่ผมติ ไม่ได้เข้ากับโฉลกผมเลยเพราะผมเรียนมาตั้งเก้าประโยคนี่ แต่เดี๋ยวนี้ผมมาวิเคราะห์แล้วท่านอาจารย์เนี่ยทำถูกต้องที่สุด ตรงเป้าที่สุดไม่มีอะไรติผมเคารพที่สุดเลื่อมใสที่สุด ผมต้องจำลองแบบของท่านอาจารย์ไปปฏิบัติ เพราะนั้นการดำเนินตามขั้นตอนของมรรคนั้น หรือในการดำเนินตามขั้นตอนของ องค์มรรคต่างๆก็เป็นว่าสมบูรณ์บริบูรณ์ เพราะนั้นพวกเราผู้ได้ยินได้ฟังแล้วมรรคแปดรวมได้แต่สามศีลสมาธิปัญญาอบรมให้ดีเถอะ ท่านเจ้าคุณศรีท่านรับรองเลยว่าถูกต้อง ดำเนินตามขั้นตอนนี้สำเร็จ ถ้าผู้ดำเนิน วิปัสสนาดังที่เขาดำเนินนั้นผมกล้ารับรองเดี๋ยวนี้ไม่เป็นไปเพื่อความสำเร็จ สมัยก่อนผมยกย่องเดี๋ยวนี้ผมติ ผมติออกมาเต็มที่เลยไม่ถูกต้อง รับรองไม่เป็นไปเพื่อความสำเร็จ เอาให้ตายก็ไม่เป็นผมกล้าพูดเดี๋ยวนี้ แต่การดำเนินตามขั้นตอนอย่างอาจารย์เนี่ยสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์สมัยก่อนผมติเดี๋ยวนี้ผมขอชม ขอชมท่านอาจารย์และขอชมปฏิปทานี้ นี่เจ้าคุณศรีเก้าประโยค ปริญญาโทด้วยท่านบอกว่าอย่างนั้น แต่ไม่ใช่อาศัยคนอื่นก็หย่อเราแน่ในตัวของเรา แน่ในหลวงปู่มั่น และเราประพฤติปฏิบัติมาได้ผล ได้ผลอย่างที่เห็นอยู่นี่แหละมันได้ผลจริงๆอย่าว่าภายในของจิตใจ แม้แต่ภายนอกวัตถุมันล้นออกมาเราก็เห็น เราไม่ใช่ไปขอทานนี่ ไปเบียดมือขอ ไปเบียดเบียนลูกศิษย์จนได้รับความเดือดร้อนไม่มี อยากจะทำก็ทำเองไม่ทำก็แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จหมด งอกงามขึ้นมาผึบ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 ด้วยอาศัยบารมีของพวกเรา ด้วยอาศัยการประพฤติปฏิบัติที่ถูกที่ต้องอานิสงส์ไพศาลออกมาเองสมบูรณ์จนอำนวยความสะดวกให้พวกเราทุกวันนี้ยังไงล่ะได้บำเพ็ญภาวนาอยู่นี่ดูสินี่เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านตั้งอกตั้งใจวันนี้หลวงปู่ท่านเตือนพวกเราแล้ว พวกเรารับไปประพฤติปฏิบัติ อย่าให้เสียทีที่อุหลวงปู่ อุตส่าห์นั่งเทศให้ฟัง วันนี้ เพราะนั้นการพูดนี่ก็ดูเหมือนจะยุติแค่นี้ขอพวกเราทุกท่านเนี่ย ที่เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างอย่างหลวงปู่ว่า ลงมือประพฤติปฏิบัติ ตั้งใจที่สุดไม่ย่อท้อ ไม่กลัวเหน็ดไม่กลัวเหนื่อย ไม่กลัวทุกข์จะเกิดขึ้น ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติอยู่นี้เอาอยู่เดี๋ยวนี้เห็นปานนี้แหละที่เห็นอยู่นี่แหละ ก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดจะหมายความไง ทั่วสากลโลกสากลพิภพ ขึ้นชื่อว่าของศักดิ์สิทธิ์ จากอำนาจของเทพเจ้าเหล่าเทพาพระอินทร์พระพรหมยมราช ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ไม่เกินพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเหนือโลก ก็จงมาคุ้มครองพวกเรา อุบาสกอุบาสิกา ซึ่งเสียสละมาประพฤติปฏิบัตินี้ อย่าได้มีอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้น ขอทุกท่านจงสะดวกในการบำเพ็ญ ความปรารถนาใดอันเป็นไปเพื่อความหมดจดต่อภพชาติกิเลส ความยิ่งใหญ่ต่อกิเลส ความเอาชัยชนะได้ของกิเลส ที่จะประกาศออกมาว่าชิตังเมข้าพระเจ้าชนะแล้วคือชนะใจของเรา ชนะแล้วซึ่งกิเลสตัณหาทั้งหยาบกลางละเอียด พรทั้งหลายที่ให้นี้ขอจงสำเร็จในพวกท่านทั้งหลาย